รูปนี้ตำรวจไซเบอร์เอารูปเชอรี่ลูกสาวก๊กอานซึ่งชื่อจุรีจุรี คำถามคือแม่งถือบัตรประชาชนคนไทยได้ยังไง ประเด็นน่าสงสัยการจากการตรวจตรวจค้นของตำรวจไซเบอร์ครั้งนี้คือนางเชอรี่ลูกสาวก๊กอานมีบัตรประชาชนไทยโดยเลขบัตรคือสิบสามหลัก ขึ้นด้วยตัวเลขสองอันหมายถึงคนไทย ที่แจ้งเกิด เกินกำหนดตามกฎหมายสิบห้าวันหลังคลอด สิ่งปกติคือมีการแจ้งเกิดนางเชอรี่ว่าเกิดเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ปัจจุบันต้องอายุ สี่สิบสอง ปีแล้ว มีการทำบัตรประชาชนครั้งแรกในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ทำบัตรเรื่อยมาอีกสี่ครั้งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สองครั้ง ทั้งหมดทำที่สำนักงานเขตเดียวกัน แม้ตัวเลขบัตรประชาชนจะดูเหมือนถูกต้องตามระบบราชการไทยแต่เมื่อดูจาก ช่วงเวลาการเกิดและความเกี่ยวพันกับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ ชุดสืบสวนตั้งข้อสงสัยว่ากรณีนี้อาจจะเป็นการสวมบัตรประชาชน หรือมีเจ้าหน้าที่บางรายเอื้อประโยชน์ให้นายทุนต่างชาติแทรกซึมเข้าสู่ระบบทะเบียนราษฎร์ไทยหรือไม่